สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG แล้วก็bigglive นะครับ วันนี้เราจะมาพามาชมมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Xiaomi นั่นก็คือรุ่น Xiaomi Mi 9 ที่หลายคนรอคอยนะครับ วันนี้เป็นการ Hand On และก็พรีวิวกันไปก่อน มาดูกันว่ามือถือรุ่นนี้จะมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้าง และโปรโมชั่นเป็นอย่างไรมาดูกันครับ
สำหรับ Mi 9 นะคะจะมีหน้าจอความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ขนาด 6.39 นิ้วเป็น AMOLED นะครับ ซึ่งมันจะรองรับการสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอด้วย แล้วก็เขาบอกว่าเคลมว่าเร็วมากกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ สำหรับด้านหลังของเครื่องนะครับ อาจจะสังเกตยากนิดนึง ตอนนี้ผมหักไปที่แสงนะครับ ก็จะเห็นกล้องหลังหมด 3 ตัวเขา LED flash มาให้นะครับ สีที่เราได้นั้นเป็นสี Piano Black นะครับ สีดำ โดยที่ตัวด้านหลังเนี่ยจะมีโลโก้Miอยู่ข้างล่างตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องนั้นค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นกระจก Gorilla Glass 5 นะครับ ทั้งตัวเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวครับ
สำหรับรอบตัวของ Xiaomi Mi 9 นะครับ ก็มาพร้อมกับความบางแล้วก็การออกแบบที่มีการเลือกใช้บอดี้แบบโค้งทั้งตัวอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีการวางปุ่มตำแหน่งของ Xiaomi คล้ายๆกับ Mi Mix 3 ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับข่าวดีอินฟราเรดข้างบนยังคงอยู่ ข่าวร้ายไม่มีช่องเสียบหูฟังตามเคยนะครับ ก็ฉะนั้นใครที่คาดหวังกับเรื่องช่องเสียบหูฟังก็ทำใจครับ
สำหรับลูกเล่นของตัว Xiaomi Mi 9 นะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายได้นะครับ เพราะว่ายังใช้ MIUI เวอร์ชัน10 พร้อมกับ Android 9 นั่นเองนะครับ จุดเด่นของมันก็มีในเรื่องของ Noti ตัวธีมตัว Security นะครับ แล้วก็การทำงานของเครื่องนั้นรวดเร็วมาก อันนี้เราไม่สามารถที่จะทดสอบ benchmark ให้คุณเราได้นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ตอนรีวิวนั้นเราจะเอามา test ทีหนึ่งข่าวดีก็คือมันจะมีอินฟราเรดมาให้ ฉะนั้น ก็ ใครที่ติดใจกับ Mi Mode นะครับ ก็ยังคงสามารถคบหารุ่นนี้ได้นะครับ
จุดเด่นของตัวนี้นะครับก็คือการให้กล้องหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มี AI นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนสังเกตว่าตอนนี้ผมถ่ายมุมตึกอยู่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นภาพมุมตึกนะครับ ส่วนด้านล่างของมันก็จะมีโหมดควบคุมต่างๆ แล้วก็สามารถเสกเวทมนต์ต่างๆ ให้เป็น beauty ได้นะครับ แล้วก็มี Portrait Night วิดีโอแบบปกติ Slow Motion แล้วก็ตัวของ Time Lapse ด้วย ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนใช้ได้เลยทีเดียวครับ ภาพออกมานั้นจะเป็นไงเดี๋ยว ไว้รอตอนรีวิว เราจะถ่ายให้คุณดูดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องขุมพลังของเครื่องนะครับ ก็เลือกใช้ CPU Qualcomm Snapdragon 855 เป็นเครื่องแรกในประเทศไทย แน่นอนว่ามันแรงมากขนาด AnTuTu นั้นทะลุเกือบ 390,000 เลยนะครับ อย่างที่เห็นนี้ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพของมันแรงใช้ได้ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 3,300 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบชาร์จไฟทั้งไฟเร็ว แล้วก็แบบ wireless charge ที่กำลังสูงสุด 20 เคลมว่าชาร์จไฟ 100% ได้ภายใน 90 นาที ก็คือนับจากศูนย์นะครับ เรียกได้ว่าแรงสะใจใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเคสของตัว Mi 9 นะครับ ก็จะมีให้เลือกก็คือเป็นเคสที่มีเนี่ยครับเป็นแผ่น ยางให้ด้วยนะครับ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ แล้วก็มีความแข็งเหมือนกัน แล้วก็เป็นเคสสปอร์ตนะครับให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันครับ
ปิดท้ายกับการทดลองสั้นๆนะครับ Mi 9 ก็มีจุดเด่นมากมายนะครับ แล้วก็ราคาของมันนั้นเริ่มต้นเพียงแค่ 16,999 บาท ซึ่งเป็นเครื่องเปล่านะครับ สามารถหาซื้อได้ในวันที่ 23 นะครับ แต่สำหรับคนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของก่อนนะครับ ก็ลองไปจับจองได้ที่ AIS นะครับ เพราะว่ามันจะมีโปรโมชั่นขายกับ AIS ก่อน โดยราคาเริ่มต้นกับ AIS อยู่ที่ 12,499 บาท ผูกโปรโมชั่น 899 แล้วก็จ่ายล่วงหน้า 2,000 บาท แต่ถ้าแพงไปก็จะมีโปรโมชั่น 699 จ่ายล่วงหน้า 1,000 นะครับ ลดละเครื่องเหลือ 13,499 บาท ก็ถือว่าน่าสนใจดีใช้ได้นะครับ ใครที่อยากได้มือถือเรือธง แต่ว่างบประมาณจ่ายไม่ไหว ก็นี่เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันครับ โอเคสำหรับการพรีวิวครั้งแรกของMi 9 ก็คงจบลงแต่เพียงนี้ก่อน พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วก็พบกันรีวิวของMi 9 เร็วๆนี้ที่ช่อง bigglive นะครับ